สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอริล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพี่นิกคนนี้คนเดิมเช่นเคย ทุกคนคงจะทราบกันอยู่แล้วครับว่าในเวอร์ชัน ห้าจุดสาม มันมีตัวละครตัวไหนมากันบ้าง แล้วทาง Official ก็ดันส่งเงาปริศนามาให้เราจินตนาการเล่น โดยภาพเงาที่ว่านั้นถูกเขียนระบุไว้ว่าอีกครึ่งปีถัดไปแม่นี่มันแผนการทลายจิตใจสายฟรีชัดๆเอาเป็นว่าตัวละครอีกครึ่งปีถัดไปอย่าให้เขามาก่อนแล้วเราค่อยพูดกัน ส่วนตัวละครใหม่ในเวอร์ชัน ห้าจุดสาม พวกนางก็มาวันที่ หนึ่ง มกราคม หกแปด แล้วสำหรับคลิปนี้พี่บ่าวจะมาแลงจึงเกี่ยวกับอะไร สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงมาจัดอันดับตัวละครที่ดีที่สุดภายในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทางเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ก่อนอื่นเลยอันดับที่ปรากฏมันไม่ใช่สิ่งที่ผมจัดขึ้นมาเองตามความคิดส่วนตัวของผม แต่มันคืออันดับตัวละครที่ดีที่สุดของผู้เล่นที่เข้ามาตอบแบบสอบถาม ในช่วงวันที่ แปดถึงยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด โดยที่ลักษณะแบบสอบถามมันจะเป็นแบบฟอร์มของ Google แบบฟอร์มที่ว่านั้นมีคำถามอยู่เพียงแค่คำถามเดียวคือคุณคิดว่าตัวละครตัวไหนดีที่สุดซึ่งตัวเลือกที่สามารถเลือกได้จะมีทั้งหมด สิบหก ตัวเลือก สิบหก ตัวเลือกที่ว่านั้นจะเป็นตัวละคร สี่ ดาวและก็ห้าดาวที่เปิดตัวครั้งแรกในปีพศ สองห้าหกเจ็ด ถ้าเกิดนับเป็นเวอร์ชันผมจะนับตั้งแต่ สี่จุดสาม จนถึงเวอร์ชัน ห้าจุดสอง โดยที่ผมจะมีดอกจันไว้นิดนึงสำหรับเวอร์ชัน สี่จุดสาม นั้นมันเป็นเวอร์ชันข้ามปีครับเวอร์ชัน สี่จุดสาม อัปเดตครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และตัวละครที่เข้ามาในเวอร์ชันนะตอนนั้นก็คือคุณหนูนาเวีย คือตู้ตัวละครน่ะมันมีระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ วัน คุณหนูนาเวียเลยเป็นตัวละครที่มีตู้กาชาเปิดตัวครั้งแรก เป็นตู้ที่กำกึ่งระหว่างปี หกหก ถึงปี หกเจ็ด ฉะนั้นแล้วผมเลยดึงคุณหนูนาเวียมาเป็นตัวละครใหม่ในปี หกเจ็ด นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ โจทย์ของคำถามของแบบฟอร์มมันคือตัวละครที่ดีที่สุด ซึ่งผมก็ไม่ได้ระบุครับว่าดีที่สุดในด้านไหน เราให้ผู้ตอบแบบสอบถามมาตีความหมายกันเอาเอง ในตัวเลือกจะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นการคล้ากันระหว่าง สี่ ดาวและก็ ห้า ดาวสำหรับใครที่ต้องการเกณฑ์วัดเพื่อเปรียบเทียบกันที่ความเก่ง ให้ใช้เกณฑ์มาตรฐานที่ทุกคนรู้กันดี สี่ ดาว สี่ หก ห้า ดาว สี่ ศูนย์ ครับ เป็นการเกริ่นนำที่ยาวมากต้องขอขอบคุณทั้ง สองร้อยยี่สิบหก คะแนนที่เข้ามาตอบแบบสอบถามให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ โปรดรู้ไว้ว่าไม่มีพวกคุณก็อาจจะไม่มีคลิปนี้ ผมขอขอบคุณทุกคนไว้ณที่นี้มากๆเลยนะครับ ขอเริ่มต้นด้วยอันดับต่ำสุดอันดับที่ สิบสอง ไร้ซึ่งคะแนน สองร้อย กว่าคะแนนไม่มีเลยแม้สักคะแนนเดียวที่โหวตให้กับน้องเชฟรุและก็น้องเซตทอนตอนแรกที่ผมเห็นคะแนนโดยสรุปนะครับผมก็แปลกใจเหมือนกันทั้งสองตัวละครที่กล่าวมานี้คือไม่มีใครโหวตเลยผมสันนิษฐานนะครับว่าผู้เข้ามาตอบแบบสอบถามอาจจะมีจำนวนที่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่อารมณ์คล้ายเหมือนกับเราไปถามคนสองร้อยคนที่รักคอรีนให้เลือกระหว่างคอรีนกับคาชิน่านั่นแหละครับอันดับที่สิบเอ็ดน้องซิกวินน้องซิกวินตัวละคร limited ห้าดาว vision น้ำสังกัดภูมิภาคฟองเทนตัวละครตัวนี้เข้าตู้กาชามาครั้งแรกในเวอร์ชัน สี่จุดเจ็ด เป็นตัวละครสาย heal ที่มีความสามารถในการ buff อาจจะเจาะจงนิดนึงก็คือการ buff damage skill ธาตุนอกสนามและด้วยความสามารถที่น้องมีทำให้ตัวละครตัวนี้กลายเป็นคู่แท้จับคู่เล่นกับน้องฟูรินะได้อย่างลงตัวครับโดยที่น้องซิกวินได้รับผลโหวตทั้งหมดถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ตัวเลข ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดเป็นคะแนนก็อยู่ที่หนึ่งคะแนนครับอันดับที่สิบเจน้ำหอมเอมิลี่เอมิลี่ตัวละคร limited ห้าดาว vision ไม้สังกัดภูมิภาคฟองเทนอีกหนึ่งตัวละคร damage นอกสนามธาตุไม้ที่มีการเล่นกับปฏิกิริยาเผาไหม้คือเจ๊เขาว่าอาศัยปฏิกิริยาเผาไหม้ทำให้ damage นอกสนามที่เจ๊เขาทำได้อะสร้างความเสียหายได้มากขึ้นเป็นหนึ่งในตัวละครที่ส่วนตัวผมรอ rerun อยู่ครั้งแรกที่เจ๊เข้ามาผมกดไม่ทันครับเจ๊เอมิลี่เข้าตู้กาชามาครั้งแรกในเวอร์ชัน สี่จุดแปด ได้รับผลโหวตถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดเป็นคะแนนก็อยู่ที่สองคะแนนครับอันดับที่เก้ามีทั้งหมดสองตัวละครด้วยกันทั้งสองตัวละครมีคะแนนที่เท่ากันก็คือสามคะแนนถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ และเป็นตัวละครสี่ดาวทั้งคู่ก็คือคุณน้องกาหมิงกับพี่โอของเราครับกาหมิงตัวละครสี่ดาว vision ไฟสังกัดภูมิภาคลีเย่เป็นตัวละคร damage หลักที่มีลักษณะการทำ damage เป็นการทุ่มโจมตี damage ของกาหมิงอ่ะผมยอมรับครับว่าตัวเลขมันใหญ่ยิ่งเรามี buff จากเจนกเซียงหยุนยิ่ง damage ใหญ่แต่ไม่รู้ทำไมผมทำเวลาใน Spiral Abyss ได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับมีคอมเมนต์หนึ่งเคยบอกผมไว้ว่าถ้าเกิดเราวัดกันที่ปริมาณ damage ต่อหนึ่งนาทีน้องกาหมิงจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ผมเห็นด้วยนะครับกว่าจะได้ damage น้องแต่ละครั้งมามันก็มีระยะเวลาอยู่และด้วยเหตุนี้ทำให้ผมเองอ่ะส่วนตัวแล้วมองว่าน้องกาหมิงค่อนข้างช้าครับส่วนพี่โอหรือโอโรรอนก็เป็นตัวละคร damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนามที่มีการทำ damage เสริมธาตุสายฟ้าได้ค่อนข้างดีและค่อนข้างจะเจาะจงทีมนิดนึงโดยจะมีประโยชน์อย่างเต็มที่กับทีมที่ทำ damage ที่มีพลังพรวิญญาณราตรีสถิตอยู่หรือกับทีมที่มีการทำปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าครับสำหรับน้องกาหมิงเข้าตู้กาชามาครั้งแรกในเวอร์ชัน สี่จุดสี่ ส่วนพี่โอนั้นเข้าตู้กาชามาครั้งแรกในเวอร์ชัน ห้าจุดสอง ครับอันดับที่แปดน้องคาชิน่าน้องคาชิน่าตัวละครสี่ดาว vision หินสังกัดภูมิภาคนักลานเป็นหนึ่งในตัวละครที่ส่วนตัวผมมองว่าโมเดลอ่ะน่ารักมากณปัจจุบันวันที่ทำคลิปนี้ผมเองก็ยังปั้นคาชิน่าไม่เสร็จสักทีมันมักจะมีตัวละครตัวอื่นมาแซงคิวน้องก่อนเสมอส่วนตัวนะครับผมมองว่าน้องเป็นตัวละคร damage ธาตุหินนอกสนามให้น้องอ่ะใส่เซต artifact สี่ชิ้น Cinder City คอย buff และทำ damage นอกสนามก็พอครับน้องคาชิน่าเข้าตู้กาชามาครั้งแรกในเวอร์ชัน ห้า จุดศูนย์ ได้รับผลโหวตคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นคะแนนอยู่ที่ สี่ คะแนนครับ อันดับที่ เจ็ด มีทั้งหมด สาม ตัวละครด้วยกัน ทั้ง สาม ตัวละครเป็นตัวละคร ห้า ดาวทั้งหมดคินิส คอรีน และก็เซียงหยุน ทั้ง สาม ตัวละครได้รับผลโหวตที่เท่ากัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นคะแนนจะอยู่ที่ หก คะแนนครับคินิสตัวละคร limited ห้า ดาว vision ไม้สังกัดภูมิภาคนักลานสำหรับคินิสผมพูดมากไม่ได้ครับ เพราะผมไม่มีตัวละครตัวนี้ แต่ผมจำได้ครับว่าเคยมีคอมเมนต์หนึ่งเคยบอกผมว่า Abyss ห้องล่างรอบนี้ต้องใช้พี่พีเสดอถึงจะผ่าน ไอเราก็นั่งงงเป็นไก่ตาแตกเลย มาออกอีกทีคือผมไปพิมพ์ใน Google ครับว่าพีเสดอเกนชิน อ๋อ เข้าใจเปรียบเทียบนี้ ส่วนตัวละครที่ สอง ก็คือเจคอรีน เจคอรีน ตัวละคร limited ห้า ดาว vision สายฟ้าสังกัดภูมิภาคฟองเทน เป็นตัวละคร damage หลักธาตุสายฟ้าสายแบกประจำ ไอ ดี ผมเอง เป็นตัวละครที่เร็วแรงและทำให้จุดโฟกัสของเรา คือสายตาของคนเล่นน่ะมันไปอยู่ที่บ่วงพันธชีวันแทน แต่มันก็เป็นแค่ช่วงแรกครับ ช่วงหลังเดี๋ยวสายตาของเรามันก็ชินไปเองนั่นแหละครับ ตัวละครที่ สาม เจนกเซียงหยุน เซียงหยุนตัวละคร limited ห้า ดาว vision ลมสังกัดภูมิภาคหลีเย่ ตัวของเจเป็นตัวละครสาย heal ที่มีความสามารถ support เฉพาะทาง damage การทุ่มโจมตี แต่ไม่ได้ support เฉพาะ damage อย่างเดียวนะครับ ตัวของเจยังเปิดโอกาสให้ตัวละครหลายตัว ได้มี mechanic ในการทำ damage ที่แปลกใหม่มากขึ้น เพราะ buff ของเจทำให้ตัวละครที่อยู่ใน buff สามารถกระโดดสูงได้ เท่าที่ผมคุ้นหูก็จะมีโนเอลสายทุ่มโจมตี ดีลุกสายทุ่มโจมตี แล้วก็ตัวเจเองนี่แหละครับ มาใส่ artifact สี่ Hunter เล่นคู่กับน้องฟูรินะ และให้ดีต้องมีรุ่นพี่ฟารุซาน สี่หก ด้วย เจนกในทีมนี้ทุ่มโจมตีแต่ละที่แรงสะใจแน่นอนครับ คินิสเข้าตู้กาชาครั้งแรกในเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ คอรีนเข้าตู้กาชาครั้งแรกในเวอร์ชัน สี่จุดเจ็ด และเซียงหยุนเข้าตู้กาชาครั้งแรกในเวอร์ชัน สี่จุดสี่ ครับ อันดับที่ หก น้องชิโอริ ชิโอริตัวละคร limited ห้า ดาว vision หินสังกัดภูมิภาคอินาซึมะทำไมตัวละครตัวนี้ถึงสังกัดภูมิภาคอินาซึมะ ตามเนื้อเรื่องน้องอยู่ฟองเทน แต่ต้นกำเนิดน้องอยู่อินาซึมะครับ และอีกอย่างนะครับชิโอริน้องไม่มีพลังประถมภูมิ ซึ่งเป็นพลังแฝงที่ตัวละครสังกัดภูมิภาคฟองเทน จะต้องมีติดอยู่ทุกตัวละครครับ น้องชิโอริคือตัวละคร damage นอกสนามธาตุหิน ที่มีจุดเด่นคือตุ๊กตามาโคโตะในด้านปริมาณ damage ที่น้องทำได้ทำได้ดีทำได้แรงทำได้เกินคำว่าพอใจ ส่วนตัวนะครับณปัจจุบันนี้ผมมองว่าน้องชิโอริคือตัวละครที่มีความสามารถในการทำ damage ธาตุหินจากนอกสนามได้ดีที่สุด น้องชิโอริเข้าตู้กาชามาครั้งแรกในเวอร์ชัน สี่จุดห้า ได้รับผลโหวตคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นคะแนนจะอยู่ที่ตัวเลข แปด คะแนนครับ อันดับที่ ห้า น้องมูลานี ไม่ว่าจะเป็นมัวลานีมูลานี แต่ผมขอเรียกตามที่ผมถนัดแล้วกันนะครับ น้องมูลานีตัวละคร limited ห้า ดาว vision น้ำสังกัดภูมิภาคนักลานต้องพูดแบบนี้ครับว่าความประทับใจแรกที่ผมมีต่อตัวละครตัวนี้ มันไม่ใช่ mechanic การเล่นหรอกครับ แต่มันเป็น mechanic การออก step ท่าเต้นของน้องท่าเต้นยามว่างของน้องเต้นได้กวนๆน่ารักดีครับ น้องมูลานีเป็นตัวละครที่ทำให้ผมได้เห็น damage หนึ่งล้านใน ไอ ดี ของตัวเองอะครั้งแรก คือผมไปทำ showcase ใน dungeon หาของอัพพรสวรรค์ประจำภูมิภาคนักลาน dungeon ห้องนั้นมันเพิ่มความแรง cri แถมศัตรูก็ติดไฟอยู่พอดี ถือได้ว่าเป็นสถานที่ basic ในการทำ showcase ของน้องมูลานีก็ว่าได้เช่นกันครับ น้องมูลานีเข้าตู้กาชามาครั้งแรกในเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ได้รับผลโหวตคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นคะแนนจะอยู่ที่ตัวเลข สิบสี่ คะแนนครับ อันดับที่ สี่ คุณหนูนาเวีย คุณหนูนาเวีย ตัวละคร limited ห้า ดาว vision หินสังกัดภูมิภาคฟองเทน คุณหนูนาเวียนะครับสำหรับผมเป็นตัวละครที่แบ่งยุคสมัย แบ่งยุคสมัยระหว่างยุคหินเก่ากับยุคหินใหม่ และเป็นตัวละครที่ทำให้เรามองปฏิกิริยาธาตุตกผลึกเปลี่ยนไป จากปฏิกิริยาธาตุก๊อกก๋อยที่สามารถสร้างได้แค่โล่ไม่สามารถสร้าง damage ได้ กลายมาเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญในการสร้าง damage จากปืนลูกซองของนางครับ คุณหนูนาเวียเข้าตู้กาชามาครั้งแรกในเวอร์ชัน สี่จุดสาม ได้รับคะแนนโหวตคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นตัวเลขคะแนนจะอยู่ที่ สิบเจ็ด คะแนนครับ อันดับที่ สาม สาวสวยรวยกระสุนเจชัสกาชัสกาตัวละคร limited ห้า ดาว vision ลมสังกัดภูมิภาคนักลานสำหรับเจชัสกาเป็นตัว damage ธาตุลมที่ไม่เน้น damage ธาตุลม การโจมตีของนางหนึ่งชุดจะสามารถประกอบไปด้วยธาตุที่สามารถกระจายได้หลากหลายธาตุและเมื่อโจมตีหลายธาตุพร้อมกันก็เกิดเป็นการผสมธาตุทำให้ปริมาณ damage ที่ออกมาเราอาจจะดูตัวเลขว่าน้อย แต่เมื่อเราไปมองดูองค์รวมมันเยอะกว่าที่คิดครับเจชัสกาเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นโมเดลตัวละครที่สวยงาม ลักษณะการขี่ปืนกลางอากาศ รวมไปถึงลักษณะการทำ damage ของนาง มันอาจจะได้ไปสร้างภาพจำให้กับใครหลายคน โดยเฉพาะคนทำคลิปคนนี้ที่ปัจจุบันวันที่ทำคลิปนี้ ถือว่านางเป็นตัวละครที่บินได้อย่างแท้จริงครับ เจชัสกาเข้าตู้กาชามาครั้งแรกในเวอร์ชัน ห้าจุดสอง ได้รับผลโหวตคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นคะแนนจะอยู่ที่ ยี่สิบ คะแนนครับ อันดับที่ สอง แม่เสือสาวชิโลเนน แต่จากข้อมูลที่หามานางไม่ใช่เสือนะครับ นางเป็นแมวป่า ก็เอาเป็นว่ามันก็คือตัวละครตัวเดียวกันนั่นแหละ ชิโลเนนตัวละคร limited ห้า ดาว vision หินสังกัดภูมิภาคนักลาน นี่คือตัวละครที่เปรียบเสมือนขั้วตรงข้ามกับเทพลมคาซึฮะ ตัวคาซึฮะเองเก่งหรือดีอย่างไรตัวละครตัวนี้ก็อาจจะเสมอเท่ากัน หรือในบางสถานการณ์อาจจะเหนือกว่าคาซึฮะด้วยซ้ำครับ ผมขอยอมรับตามตรงครับว่าณปัจจุบันนี้คาซึฮะใน ไอ ดี ผมอะคือค่อนข้างจะตกงานแล้ว มันไม่ได้มีเหตุผลแค่เพียงว่าโมเดลของนางอะตรงใจสาย waifu หรือสายทรงเจที่มากกว่า แต่ความสามารถของนางณปัจจุบันนี้ผมรู้สึกว่าย้ำนะครับว่าผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ได้มากกว่าเทพลมคาซึฮะครับ ชิโลเนนเข้าตู้กาชามาครั้งแรกในเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ได้รับผลโหวตคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ตัวเลข ยี่สิบเป แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคิดเป็นคะแนนจะอยู่ที่ตัวเลข หกสิบห้า คะแนนครับ อันดับที่หนึ่งหลายๆ คนก็อาจจะทายถูกกันท่านพ่ออเมริกาโน่ตุ้ยอเล็กชิโนท่านพ่ออเล็กชิโนตัวละคร limited ห้า ดาว vision ไฟหนึ่งในผู้บริหารฟาตุยเป็นผู้บริหารอันดับที่ สี่สำหรับท่านพ่อนั้นนอกจากโมเดลที่เป็นสาวเท่แล้ว คือผมไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะ เพราะรอบก่อนผมได้ท่านพ่อที่ตัวเตี้ยลงมา vision น้ำแข็งและมียันแปะหน้ามาแทน แต่ทุกคนคงจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าท่านพ่อเก่งขนาดไหน damage หนักขนาดไหน และหนึ่งในความกังวลของผมดันมาเป็นจริงในเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ดันมาเป็นตัวละคร rerun อยู่ครึ่งหลังในเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่เทพไฟและคุณยายเข้ามาพร้อมกันทั้งคู่ ส่วนตัวนะครับผมจะกดทั้งเทพไฟแล้วก็คุณยายสำหรับท่านพ่อนั้นผมอาจจะหวังมากไม่ได้หรอกครับ ท่านพ่ออเล็กชิโนเข้าตู้กาชามาครั้งแรกในเวอร์ชัน สี่จุดหก ได้รับคะแนนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นคะแนนตัวเลขอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการจัดอันดับตัวละครที่ดีที่สุดในปี หกเจ็ด เน้นรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ เพราะอย่างไรก็ตามอันดับที่ปรากฏมันก็เกิดจากการโหวตของกลุ่มบุคคลเพียงแค่บางกลุ่มเท่านั้นสำหรับใครอยากจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมคลิปอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกล่าวกันได้เลยนะครับ ภายในคลิปผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดไปบ้าง พูดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้ มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ใกล้จะปีใหม่แล้วท่องเที่ยวกันอย่างระมัดระวังและรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ